สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน จำได้ไหมคะ เราเรียนเรื่องกระเช้าสีดาไปแล้วสองคลิปนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนวรรณคดีและวรรณกรรม เรื่องกระเช้าสีดาอีก แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะทำแบบฝึกกิจกรรมของพว ครูบอกแล้วว่านักเรียนเรียนแล้วกลับไปอ่านทบทวนนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะทำแบบฝึกกันนะคะ ตอนนี้นักเรียนตื่นแล้วใช่ไหม เตรียมโต๊ะนั่งให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อ่า ถ้ามีโต๊ะนั่งเรียบร้อยแล้ว หรือมีสถานที่เรียบร้อยแล้ว ครูให้เวลาไปหยิบมาเลยนะคะ หนังสือแบบฝึกกิจกรรมของพว อยู่ที่ไหนคะ ให้เวลานะ ไปหยิบมาให้ได้นะคะ เตรียมดินสอหรือปากกาก็ได้ ถ้าใครใช้ดินสอนักเรียนขอให้ใช้ดินสอดำๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเวลาถ่ายรูปส่งให้ครูแล้วมองไม่เห็น ถ้าคนที่จะใช้ปากกา นักเรียนก็ต้องคิดว่าเวลานักเรียนใช้ปากกาถ้าลบ นักเรียนป้ายที่ผิดเยอะๆ มันดูแล้วสกปรกนะคะ เพราะฉะนั้นให้เวลาไปเลยค่ะ ไปเตรียมเลยนะคะ เอานะคะ ครูคิดว่านักเรียนคงจะเตรียมแบบฝึกกิจกรรมของพวเรียบร้อยแล้วนะคะ หาที่นั่งให้ดีๆ ให้เหมาะๆนะคะ จะได้เขียนหนังสือได้นะคะ เวลานักเรียนทำงานอยู่ในห้องเรียนเราจะมีโต๊ะเรียนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าที่บ้านของนักเรียนมีโต๊ะหรือที่ตรงไหนที่เรียนนั่งสะดวกก็ได้เขียนหนังสือได้นะคะ อ้าวได้หนังสือมาเรียบร้อยแล้ว เปิดหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบหก อ่าเปิดไปเลยนะคะ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบหก ทุกคนเจอหรือยังคะ อ่าครูให้เวลานะ อ่าเจอแล้วนะคะอ่าหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะคะ เราเรียนมาสองคลิปแล้วเรื่องกระเช้าสีดานะคะ เขาบอกว่า ให้นักเรียนอ่านกระเช้าสีดาแล้วตอบคำถาม โดยใช้ดินสอระบายลงในวงกลมนะคะ คุณครูเคยบอกว่าถ้าเรียนใช้ดินสอสีมันก็จะเห็นชัดนะคะ หน้านี้ นักเรียนต้องทำเอง ทำเองนะห้าข้อเท่านั้นนะคะ ทุกคนไปอ่านหนังสือหรือทบทวนแล้วจากที่ครูสอน นักเรียนทำเองนะคะ หน้านี้นักเรียนต้องส่งครู ครูจะให้คะแนนนะคะ เอาหน้านี้เรียบร้อยนะ ทุกคนต้องอ่านทำทีหลังได้นะคะ ทำทีหลังได้นะคะ อ่าต่อไปหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนสรุปเรื่องกระเช้าสีดาโดยตอบคำถามต่อไปนี้ สองจุดหนึ่ง เขาบอกว่าตัวละครในเรื่องนี้มีใครบ้าง ในคลิปครูบอกไว้เรียบร้อยแล้วเขียนให้ครบ สองจุดสอง เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ครูก็อธิบายไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สองจุดสาม เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่ไหน อธิบายเรียบร้อยนะคะ สองจุดสี่ ก็มีให้แล้ว เกิดเมื่อไหร่ สองจุดห้า ผลสุดท้ายเป็นอย่างไรนะคะ นักเรียนยังไม่ต้องทำสองข้อนี้นะคะ เดี๋ยวไปเปิดหนังสือทบทวนแล้วทำเอง เขียนให้ถูกนะ ครูจะให้คะแนนสองหน้านี้นะคะ ครูให้คะแนนสองหน้านี้นะคะอ่าส่วนต่อไปนี่เรามาเขียนพร้อมๆกัน ครูอธิบายไปนักเรียนก็เขียนเลยนะคะ มันจะได้ไม่ต้องมานั่งเขียนเองนะคะ อันนี้ครูจะช่วยให้วิเคราะห์ด้วยกันทำเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังอ่ะสองข้อนี้ยังไม่ต้องสนใจนะคะ เดี๋ยวทำที่หลังอ่ะดูข้อ สามจุดหนึ่ง นะคะ ข้อ สามจุดหนึ่ง นะคะเขาถามบอกว่าให้นักเรียนยกตัวอย่างข้อความที่แสดงถึงลักษณะนิสัยของขันทอง ขันทองเป็นเด็กดียังไงนะคะ เขาบอกว่าข้อหนึ่ง สามจุดหนึ่ง ความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อชอบช่วยเหลือผู้อื่น จำได้ไหมคะ ในเรื่องเรื่องนั้นน่ะ ขันทองนะคะ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อชอบช่วยเหลือผู้อื่น โดยการเก็บกระเช้าไปกองรวมกัน นักเรียนต้องตอบลงไปนะคะ ขันทองชอบช่วยเหลือผู้อื่นในเรื่องนี้นะคะ โดยการเก็บกระเช้าไปกองรวมกัน อ่ะ ครูให้เวลาเขียนได้ไหมคะ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นก็คือช่วยเก็บกระเช้าไปกองรวมกัน ทั้งๆที่ไม่รู้ว่ากระเช้าของใครนะคะ อ่ะ ให้เวลาเขียนนิดนึง ครูจะเปิดหน้าต่อไปแล้วนะคะ อ่ะ ข้อ สามจุดหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ ข้อ สามจุดสอง เขาบอกว่าความซื่อสัตย์สุจริตของขันทอง อ่ะ นึกออกไหมคะ ความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์เป็นยังไงนะคะ ในเนื้อเรื่องเขาบอกว่าขันทองเนี่ยนึกอยากได้กระเช้าไปเล่นบ้างนะคะ แต่ไม่กล้าหยิบกลัวเจ้าของเขาว่าเอานะคะ นั่นแสดงถึงความซื่อสัตย์ก็คืออยากได้กระเช้าไปเล่น แต่ไม่กล้าหยิบ กลัวเจ้าของจะว่า เติมได้ไหมคะ ความซื่อสัตย์ก็คืออยากได้กระเช้า แต่ไม่กล้าหยิบ กลัวเจ้าของว่าเอานะคะ อ่ะครูรอ เติมยังคะ อยากได้กระเช้าไปเล่นแต่ไม่กล้าหยิบกลัวเจ้าของก็จะว่าเอานั่นคือความซื่อสัตย์สุจริตของขันทอง นะคะ อ่าเรียบร้อยไหม ถ้าใครเขียนไม่ทันครูต้องเปิดหนังสือนะคะถ้าใครเขียนทันตามที่ครูบอกเขียนไม่เยอะเพราะฉะนั้นพยายามเขียนให้สำเร็จนะคะจะได้ไม่ต้องไปนั่งลอกอีก อ่ะ ข้อต่อไปนะคะ สามจุดสาม ความมีมารยาทรู้จักเกรงใจผู้อื่นของขันทองตอนไหนล่ะอ่ะตอนที่บอกว่า พายน้ำให้หยิบไปเยอะๆแต่ขันทองไม่กล้าหยิบไปเพียงใบเดียว เห็นไหมคะเกรงใจนะคะเขาบอกให้หยิบไปเถอะก็หยิบแต่หยิบไปเพียงใบเดียวไหมคะ ขันทองหยิบกระเช้าไปเพียงใบเดียว นะคะพายน้ำบอกหยิบไปได้เลยนะคะขันทองก็หยิบแต่หยิบใบเดียวนะคะ อ่าเรียบร้อยนะคะเรียบร้อยนะ อ่าเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะ อ่าครูรอครูรอนะคะ ขันทองหยิบกระเช้าไปเพียงใบเดียวแสดงว่าเกรงใจเพราะเขาไม่ได้บอกเอาไปสิบใบยี่สิบใบนี่ใช่ไหมคะก็หยิบไปใบเดียว อ่ะ ข้อสี่ มาดูข้อสี่นะคะ ถ้านักเรียนทุกคน หมายถึงตัวนักเรียนด้วยนะ ในโรงเรียน มีลักษณะนิสัยเช่นเดียวขันทองโรงเรียนจะเป็นอย่างไร ตอบเองได้ไหมคะ ตอบเองได้ไหมนักเรียนคิดว่าโรงเรียนเราจะเป็นยังไง ถ้าทุกคน มีลักษณะเหมือนขันทอง โรงเรียนของเราก็จะไม่วุ่นวายมีความสงบสุขไม่มีการขโมยสิ่งของซึ่งกันและกันใช่ไหม ทุกคนต่างก็มีของนะคะไม่ขโมยถ้าอยากจะได้ก็ขออนุญาตเขานะคะเขียนเองได้นะเขียนเองได้นะคะ อ่าเขียนเองได้นะคะ แสดงว่านักเรียนวิเคราะห์เป็นนะเขียนเองได้นะคะไม่ต้องตอบยาวตอบมาสั้นๆแต่ให้ตรงจุดอันนี้นะโรงเรียนจะเป็นอย่างไร นะคะ อ่ะ ต่อไปข้อห้า ข้อห้านะคะดูข้อห้า เรื่องกระเช้าสีดาให้แบบอย่างของเด็กดีมีลักษณะอย่างไรบ้าง เด็กดีมีลักษณะอย่างไรบ้าง เออ นักเรียนต้องตอบมาให้ได้ว่าเด็กดี มีลักษณะอย่างไร ตอบมาสักสี่ข้อก็ได้เด็กดี นักเรียนอ่านขันทองแล้วตัวนักเรียนเองเป็นเด็กดีไหมมีลักษณะอย่างไรนะคะ นักเรียนตอบมาอย่างไรไม่ผิดแต่ต้องให้ตรงนะ เด็กดีนะ ลักษณะของเด็กดีนะไม่ใช่เขียนอะไรก็ได้ใส่มาครูไม่ให้นะคะต้องรู้ว่าอ๋อ ลักษณะแบบนี้เป็นเด็กดีลักษณะแบบนี้เป็นเด็กดีใส่มาสี่ข้อนะคะ ยากไหมใส่มาสี่ข้อนะ เสร็จไหมคะ อ่าเสร็จนะทางนี้ยังไม่ทำเราเก็บไว้ก่อนนะคะ อ่าเรียบร้อยนะ ขอให้นักเรียนเขียนหนังสือให้อ่านออกนะคะบางคนครูตรวจโอ้โหประวัติของนักเรียนอ่านไม่ออกเลยบางคนสวยมากนะคะติดรูปภาพมาอย่างดีเลยครูให้คะแนนเต็มเลย นะคะคนไหนที่มีลิควิดป้ายมาเยอะๆครูหักคะแนนความสกปรก นะคะบางคนเขียนมาสวยไม่มีรูปติดครูให้เต็ม นะคะแต่ถ้าเขียนมามีรูปติดแต่ลายมืออ่านไม่ออกครูก็ไม่ให้เต็ม นะคะเพราะฉะนั้นทำงานให้เรียบร้อยอ่ะข้อสี่เสร็จนะคะอ่ะเราจะดูหน้าต่อไปนะคะ หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะหน้านี้นะคะ เราจะช่วยกันวิเคราะห์ นะคะนักเรียนต้องพยายามตามครูให้ทันนะนักเรียนจะได้ถูกหมดเลยนะคะ ในนี้ก็ให้มาสิบข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบข้อนะคะ แต่เขามีข้อความทางนี้มาให้นักเรียนเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เพราะฉะนั้นจะมีในนี้สองข้อที่มันจะไม่ถูกเลือกมาเติมทางนี้ เข้าใจใช่ไหมคะ เขาบอกว่า ให้นักเรียนเลือกตัวอักษรหน้าข้อ ทางขวามือนะคะทางขวามืออันนี้ ไปเติม ทางซ้ายมือที่มันสัมพันธ์กัน อ่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องดูตรงนี้ก่อน ดูว่าข้อหนึ่งมันเรื่องอะไรอะไรอะไรนะคะ นี่เขาสรุปเป็นสั้นๆให้ แล้วเขาก็จะมีข้อความจากเนื้อเรื่องนะคะให้นักเรียนเลือก ให้นักเรียนเลือกอันนี้นะคะ อ่ะ พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมเขียนได้เลยนะคะ เตรียมเขียนให้เลยครูให้นักเรียนคิดดูก่อน เดี๋ยวครูจะเฉลยให้ นะคะ อ่าเตรียมคิดดีๆนะ อ่ะดูเรียบร้อยแล้วนะ นะคะ อ่ะเขาบอกว่า พ่อแม่ย่อมดีใจและภูมิใจที่ลูกเป็นคนดี ใช่ไหมคะ พ่อแม่ดีใจแล้วก็ภูมิใจนะคะ นักเรียนคิดว่านักเรียนจะเอาข้อไหนไปใส่ นักเรียนคิดว่าจะเอาข้อไหนไปใส่คะ อ่านับดูสิข้อไหนข้อไหนที่มันจะหมดว่าพ่อแม่ดีใจและภูมิใจที่ลูกเป็นคนดี อะไรคะ นึกออกหรือยังนึกออกหรือยังนึกออกหรือยังข้อไหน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  นึกออกยังคะ อ่าครูเฉลยนะคะ ต้องเติมข้อต่อปะตัก อ่าคุณค่าด้านสังคมและวัฒนธรรมเห็นไหมคะ ลูกต้อง อะไรคะเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่เพราะฉะนั้นเมื่อลูกเชื่อฟังคำสั่งสอนนี้พ่อแม่ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ลูกเป็นคนดี นักเรียนเอาข้อไหนไปแล้ว ขีดไว้จะได้รู้ว่าข้อนี้ไปแล้วข้อนี้ไปแล้วนะคะ ข้อต่อไปนะคะเขาบอกว่ากระเช้าสีดาเป็นนิทานเกี่ยวกับเด็ก ที่มีจิตใจงามและความประพฤติดี ในเรื่องนะคะเป็นนิทานเกี่ยวกับเด็ก มีจิตใจงามและประพฤติดี และเรียนจะเอาข้อไหนไปใส่คะ เอาข้อไหนไปใส่คะ เอาข้อไหนไปใส่ อ่าดูสิเรียนคิดว่าข้อไหนจะไปใส่ดี เอาข้อไหนคะ อ่า ได้ยังนึกออกหรือยังข้อนี้ตัดไปแล้วตอบไปแล้ว อ่าตัดไปแล้วหนึ่งข้อ ได้ยังคะอ่าครูเฉลยนะคะและเรียนต้องใส่ข้อชอเชอ เป็นสาระสำคัญของเรื่องกระเช้าสีดานะคะเป็นนิทานเกี่ยวกับเด็กที่จิตใจงดงามและประพฤติดีนะคะเอาขีดไปนะข้อไหนเอาไปแล้วขีดเลย นะคะ ต่อไป นะคะเขาบอกว่าเรื่องกระเช้าสีดา ให้ข้อคิดในการเป็นคนดีซึ่งเด็กๆควรปฏิบัติตาม อ่ะ เด็กๆควรปฏิบัติตาม เจอยังคะ เจอยังคะ อ่ะ เจอยัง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  อ่ะดูนะคะ เจอยังเรื่องกระเช้าสีดาให้ข้อคิด นักเรียนสังเกตจะมีคำว่าข้อคิด เห็นไหมคะ ให้ข้อคิด เพราะฉะนั้นนักเรียนคิดว่าจะเอาข้อไหนไปใส่ เออ ข้อไหนไปใส่คะ นี่ไง เอาข้อนี้ เอาข้อโซโซ่ไปใส่นะคะ เรื่องกระเช้าสีดาให้ข้อคิดในการเป็นคนดี ซึ่งเด็กๆควรปฏิบัติตามนะคะ ก็คือข้อคิดจากเรื่องกระเช้าสีดานะคะ ขีดไปนะ ข้อไหนได้แล้ว ขีดไปเลยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ เขาบอกว่าขันทองช่วยพายน้ำเก็บกระเช้าไปรวมกัน แสดงว่าขันทองเป็นไงคะ ขันทองเป็นอย่างไร ขันทองเป็นอย่างไร ขันทองเป็นยังไงคะ อ่า ดูสิ มองเห็นหรือยัง มองเห็นหรือยัง อ่า เฉลยนะคะ ต้องใส่ข้อฉอฉิงนะคะ ใส่ข้อฉอฉิง แสดงว่าขันทองมีน้ำใจเอื้อเฟื้อและช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เอาข้อฉอฉิงไปใส่ ตัดฉอฉิงไปนะ ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าขันทองอยากได้กระเช้าไปเล่นบ้าง แต่ไม่กล้าหยิบฉวย ฮะ อยากเล่นนะ แต่ไม่กล้าหยิบ แสดงว่าขันทองเป็นอย่างไรคะ ขันทองเป็นยังไงคะ อ่าดูขันทองเป็นอย่างไร เป็นยังไง ยังไง ยังไง อ่า ต้องเอาขอไข่นะคะ แสดงว่าขันทองมีความซื่อสัตย์ ไม่กล้าหยิบนะคะ ไม่กล้าหยิบนะคะ อยากเล่น แต่ไม่กล้าหยิบ อ่ะ ข้อต่อไปนะคะ เขาบอกว่า ขันทองตั้งใจประพฤติดีตามที่แม่สอน ทุกประการอย่างสม่ำเสมอจนเป็นนิสัย คือปฏิบัติบ่อยๆนะคะ จนติดเป็นนิสัยเลย แสดงว่าขันทองเป็นเด็กยังไงคะ เป็นเด็กยังไงคะ เออ แม่สอนอะไรก็ปฏิบัติตามจนเป็นนิสัย แสดงว่าขันทองเชื่อฟังคำสอนของผู้ใหญ่ เอาข้อชอช้างมาใส่นะคะ เอาข้อชอช้างมาใส่ อ่ะ เสร็จหรือยังคะ ข้อต่อไปนะคะ เขาบอกว่าพายน้ำอนุญาตให้ขันทองหยิบกระเช้าสีดาไปตามความพอใจ หยิบไปได้เลย แต่ขันทองหยิบมาเพียงใบเดียว อนุญาตแล้วหยิบเลยแต่หยิบไปเพียงใบเดียวแสดงว่าขันทองเป็นคนอย่างไรคะ เป็นคนยังไงเป็นคนยังไงเป็นคนยังไง อ่าเฉลยนะ เป็นคนที่มีความเกรงใจเอาข้อคอควายมาใส่ นะคะ มีความเกรงใจ เขาบอกให้หยิบไปได้เยอะๆเลยแต่หยิบมาเพียงใบเดียว นะคะ ข้อต่อไปนะคะ เขาบอกว่า พายน้ำ ช่วยเก็บกระเช้าที่กลิ้งเกลื่อนกลาดกระจัดกระจาย มารวมกันเพื่อไม่ให้รกที่ มันวางเกลื่อนเลยเก็บมารวมกันสักกองเดียวกันนะคะแสดงว่าขันทองเป็นคนอย่างไรคะ มีอะไรมีอะไรขันทองเป็นคนมีอะไรมีอะไร มีอะไรคะมีอะไร ได้ไหมมีอะไรเอ่ยมีอะไรเอ่ย อ้าวเติมเลยนะคะ ความมีระเบียบวินัย นะคะเอาจอจานมาใส่นะคะแสดงว่าขันทองเป็นคนมีระเบียบวินัย เติมข้อจอจานลงไปนะคะ อ่ะข้อต่อไปนะคะเขาบอกว่า เรื่องกระเช้าสีดาให้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน ส่งเสริมจินตนาการแก่ผู้อ่าน นะคะสนุกด้วยเพลิดเพลินด้วยส่งเสริมจินตนาการด้วยแสดงว่า เรื่องนี้มีคุณค่าด้านไหนคะ สนุกสนานเห็นไหมสนุกสนานนะคะ ก็ต้องใส่คำว่า คุณค่าด้านอารมณ์ใส่ดอชดาลงไป นะคะ อ่ะใส่หรือยังนะคะสนุกสนานไงอารมณ์สนุกนะคะ ได้ยังคะ อ่ะข้อสุดท้ายเขาบอกว่า นิทานให้ความรู้ต่างๆนิทานเรื่องไหนก็แล้วแต่มันจะให้ความรู้ความรู้ก็คืออะไรคะด้านไหนด้านไหนความรู้ ความรู้ด้านไหนคะ ความรู้ด้านไหน เออต้องเป็น ด้านปัญญาแล้วเด็กก็เติมข้อยอหญิงลงไปนะคะคุณค่าด้านปัญญา อ่ะครบหรือยัง ครบหรือยังคะ อ่ะใส่ครบแล้วนะใครขาดข้อไหน อ่ะทวนเดี๋ยวครูจะย้อนให้ใส่ให้ครบนะคะ ข้อนี้ถ้าครูให้คะแนนเนี่ยต้องเต็ม นะคะถ้าให้คะแนนข้อนี้ต้องเต็ม อ่ะดูนะคะตั้งแต่ข้อนี้เลยนะคะข้อนี้ต้องเติมตอปะตัก พ่อแม่ย่อมดีใจและภูมิใจที่ลูกเป็นคนดีต่อประตักนะคะ ข้อสองต้องเติมชอเชอ ชอเชอ ชอเชอ สาระสำคัญของเรื่องนะคะ ข้อต่อไปต้องเติมซอโซ่ นะคะ เติมซอโซ่ ข้อต่อไปต้องเติมฉอฉิ่ง ความมีน้ำใจ นะคะ ข้อต่อไปต้องเติมขอไข่ นะคะ อยากได้กระเช้าไปเล่นนะคะ แต่มีความซื่อสัตย์ไม่กล้าหยิบนะคะ ข้อต่อไปต้องเติมชอช้าง นะคะ ชอช้าง ข้อต่อไปนะคะ เติมคอควาย นะคะ เกรงใจ เขาบอกหยิบไปได้เลย หยิบไปเดียวเกรงใจเขานะคะ ข้อต่อไปนะคะ เติมจอจาน นะคะ ความมีระเบียบวินัย ของกระจัดกระจายอยู่ก็เก็บให้เป็นที่นะคะ อ่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อดอชะดา นะคะ คุณค่าทางด้านอารมณ์ นะคะ ข้อต่อไป นิทานให้ความรู้ความรู้ก็คือคุณค่าด้านปัญญา อ่ะ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ครูจะให้นักเรียนส่งสมุดทีหลังนะคะ แต่ครูต้องการให้เรียนถ่ายรูปนะคะ ที่ครูบอกให้ทำเอง นะคะ วงกลมห้าข้อ แล้วก็เติมอีกห้าข้อ สองหน้านั้นต้องถ่ายและส่งคลิปมาให้ครูนะคะ ส่งในคลาสรูมนะคะ สองหน้านั้น อย่าลืมใส่ชื่อนักเรียนด้วยนะคะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลย เพราะเนี่ยทุกคนเป็นเด็กดีต้องทำได้นะคะ และถ้าอ่านไม่ได้ ทำไม่ได้ ก็เปิดหนังสือหรือจะเปิดคลิปย้อนก็ได้ ครูสอนมาแล้วสองวันนะคะ วันนี้ครูก็หวังว่านักเรียนทุกคนคงทำนะคะ เทอมนี้นะ แป๊บแป๊บเดียวมันก็จะหมดอีกนะคะ เพราะฉะนั้นทำซักก่อนที่เราจะได้เจอหน้ากันนะคะ วันนี้ครูก็ขอสวัสดีค่ะ